คำศัพท์ทางกฎหมายที่น่าสนใจในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำเอาคำว่าคำฟ้องนะครับคำฟ้องนั้นหมายถึงอะไร ซึ่งสำนักงานศาลปกครองเนี่ยเขาได้เผยแพร่สาระความรู้ศัพท์ทางกฎหมายที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งที่มาของอาความหมายของคำฟ้องเนี่ย มาจากพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สาม นะครับ ก็คือการเสนออาคำฟ้องเนี่ยก็หมายถึงการเสนอข้อหาต่อศาล ไม่ว่าจะได้เสนอต่อศาลปกครองชั้นต้น หรือศาลปกครองสูงสุด ไม่ว่าจะได้เสนอในขณะที่เริ่มคดี โดยคำฟ้องหรือคำร้องขอ หรือเสนอในภายหลังโดยคำฟ้องเพิ่มเติม หรือแก้ไข หรือฟ้องแย้ง หรือโดยสอดเข้ามาในคดี ไม่ว่าด้วยความสมัครใจ หรือว่าถูกบังคับ หรือโดยมีคำขอให้พิจารณาใหม่ก็ตาม ตรงนี้นะครับคือความหมายของคำว่าคำฟ้องนั่นเองนะครับ